สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชินาทิพย์สอนภักดี เป็นนักศึกษาระดับชั้นม.ปลาย อยู่สกรระดับตำบลชุมแพ โดยมีสมาชิกดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตรดาโพนอก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยา พงแก้ว
โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ลดปัญหาขยะ สอง สามารถเพิ่มมูลค่าให้หลอดพลาสติกที่ถูกทิ้งได้ สาม สามารถสร้างรายได้ให้การนำมาทำงานประดิษฐ์ สี่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห้า เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มเกิดความสามัคคี และร่วมมือปฏิบัติงานกันเป็นทีม หก เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเพิ่มทักษะในการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ เป้าหมายของโครงการเสนอให้ผู้ที่มีความสนใจในสิ่งประดิษฐ์จากหลอดพลาสติกได้ และเป็นแนวคิดที่เกิดความสนใจผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัสดุเหลือใช้เพื่อไม่ให้เกิดสูญเปล่า สอง ทำให้สมาชิกในกลุ่มเกิดความสามัคคี และมีความร่วมมือจากการทำงานเป็นทีม สาม ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีความแปลกใหม่สวยงามและมีคุณค่า
โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง หลอดพลาสติก สอง กรรไกร สาม แม็ก สี่ ท่อสายยาง ห้า ลวด
โดยมีวิธีการทำดังนี้นะคะ หนึ่ง นำหลอดเส้นยาวมาตัดแบ่งครึ่งให้ได้สองส่วน สอง ใช้กรรไกรมารีดหลอดให้เรียบ สาม เอาหลอดที่รีดเรียบแล้วมาพับสามทบนะคะ ให้ได้ขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วใช้แม็กเย็บค่ะ สี่ เอาหลอดที่พับเสร็จแล้ว สี่ชิ้น มาสานกันเพื่อขึ้นรูปตามภาพ พอได้ตามภาพแล้วให้สานต่อกัน ให้ได้ตามภาพที่สองและสานต่อไปเรื่อยๆให้ได้ ความกว้าง สี่แถวและความยาว แปดแถวตามรูปที่สามนะคะ ห้า ใช้หลอดอีกสีที่เตรียมไว้สานต่อแถวเพื่อขึ้นมุม หก ได้มุมที่สานต่อแล้ว ให้สานต่อไปเรื่อยๆให้ได้เจ็ดแถว ขึ้นแถวที่แปด สานวิธีเดิมแต่เปลี่ยน เปลี่ยนตัวที่สามให้เป็นหลอดไม่พับตามภาพนะคะ แปด แล้วพับเก็บมุมให้เรียบร้อยค่ะ เก้า แล้วใส่สายให้เรียบร้อยนะคะ ดังตัวอย่างที่เห็นดังนี้นะคะ แล้วก็ใช้เชือกรัดให้เรียบร้อยค่ะ
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน สอง การดำเนินงานเป็นไปตามแผนที่วางไว้ สาม บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้
สรุปผลการดำเนินงานจากการดำเนินงานของกลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากหลอด ผลปรากฏว่าจากวิธีการดำเนินงานจะเห็นได้ว่าในการทำชิ้นงานนั้น ได้นำหลอดพลาสติกมาใช้ให้เกิดมูลค่าเพิ่มให้เกิดประโยชน์ความคิดสร้างสรรค์